จับในลักษณะนี้ก็ใช้ได้ นะ คมแฝกนะครับ โดยอันนี้ขวดพลาสติก นะบีบได้ขวดพลาสติกเนี่ยเห็นไหมเราตีมันไม่มีประสิทธิภาพหรอกแต่ว่าตูดมันจะแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ย เราตีไปในส่วนของกล้ามเนื้อลิ้นปี่ ส่วนที่มันเปราะบาง ดิ้วบาตองนะครับนี่คือในส่วนของปากกาแท็กติคอลมาในร่องนิ้ว แล้วจับเหมือนกันนะครับก็เหลือพื้นที่ไว้สำหรับเกี่ยว สำหรับตอก นะเกี่ยวได้ ตอกได้หรือ ตี แล้วล็อกนะเอานิ้วชี้ใส่เข้าไปในห่วงตรงนี้ และอีกอันแล้วมือที่เหลือนะครับนิ้วที่เหลือก็ค่อยๆรวบเข้ามาหัวแม่โป้งก็ประกบข้างบน การใช้นะครับการจับของคารัมบิขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดมีดแล้วนะครับนั่นหมายความว่าความดุดันมันจะเพิ่มขึ้นนี้ส่วนมือเราจะมีการ์ดแบบไหนก็แล้วแต่ตามสไตล์ที่เราฝึกมานะครับตามสไตล์ที่เราฝึกมาให้คู่กันกับปืนในลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมทดแทนกันได้นะครับ ทดแทนกันได้อันนี้ สวัสดีครับสังเกตที่มือผมนะฮะ คล้ายกับอะไรครับรู้กันอยู่แล้วนะครับ เหยียดออกไปนะครับพร้อมใช้ ต่อไปนะครับ สังเกตที่มือผม คล้ายกับอะไรนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการกริปหรือการจับการถือเครื่องไม้เครื่องมือที่เราจะเอามาใช้ในการนะครับเป็นอุปกรณ์ป้องกันตัวนะครับเอาละเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับนะทยอยกันดูกันเลยนะครับวันนี้ผมเอาเครื่องไม้เครื่องมือมาหลายชิ้นนะครับปืนถ้าหากว่ามันหมดสภาพความเป็นปืนอยู่แล้วนะครับเช่น ปืนปลอม ปืนเสีย หรือกระสุนหมดนะครับ เราไม่จำเป็นต้องโยนทิ้งขว้างทิ้งนะครับเราสามารถนะครับใช้มันอย่างที่พระเอกในหนังใช้ได้ กระทุ้งได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไม่กระทุ้งเราก็ไม่ต้องขว้างทิ้งนะครับดู นะถ้าเราจับอยู่ในลักษณะนี้นะครับทุกอย่างผมจะใส่เข้ามาในร่องมือ ตีมือนะครับดูนะจะใส่เข้ามาในร่องมือนะครับถ้าจับสองมือในลักษณะนี้สามารถที่จะใช้ป้องกันการแย่งได้ไหมถ้าเขามาจับตรงส่วนนี้เพื่อที่จะแย่ง นะครับ กระทุ้งได้นะอยู่ที่เอวนะครับ นะป้องกันการแย่งก็กระทุ้งได้หรือถ้าเราไม่ใช้ในลักษณะนี้เราใช้ มันในลักษณะเหมือนกับค้อนหรือขวานก็ได้ไหมเราสามารถที่จะเกี่ยวได้ ล็อกได้นะครับ เกี่ยวได้อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ทดแทนกันได้นะครับ ทดแทนกันได้อันนี้ผมใช้ในลักษณะเหมือนค้อนเหมือนขวานนะแมกกาซีนนะครับสามารถที่เอามาใช้นะครับ สามารถที่จะเอามาใช้นะ เป็นนะครับคล้ายๆกับสนับมือได้นะครับเห็นไหมคู่กันกับปืนในลักษณะนี้นะครับ เห็นไหม แต่เราจะทำแบบนี้ได้เราจะต้องใช้ทักษะการต่อสู้ระยะประชิดนั่นหมายความว่าครูต้นคุณจะต้องมีทักษะเชิงมวยนะครับ นะอยู่ก่อนแล้วถึงจะใช้ได้อย่างเหมาะสมนะครับ อันนี้เป็นมีดจริงนะครับแต่ผมลบความคมความแหลมออกเพื่อความปลอดภัยในขณะฝึกอันนี้เป็นมีดที่ เด็กๆเยาวชนเขาฝึกกันในกีฬาป้องกันตัวนะครับ การจับมีดพับเข้ามานะครับ และให้มันเป็นเส้นเดียวกันอย่างนี้นะครับให้มันเป็นเส้นเดียวกันนะครับให้มันเป็นเส้นเดียวกันอย่างนี้นะครับกับท่อนแขนเรานะครับเวลาใช้มันจะได้มีประสิทธิภาพเห็นไหม พับเข้ามานะครับ แล้วบล็อกไว้แล้วด้านนั้นเป็นเส้นตรง อย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมก็จะเป็นในลักษณะนี้ส่วนมือเราจะมีการ์ดแบบไหนก็แล้วแต่ตามสไตล์ที่เราฝึกมานะครับตามสไตล์ที่เราฝึกมา อย่างนี้นะครับหรือ นะครับ นะเรา นะจับอีกแบบหนึ่งในลักษณะที่มีการซ่อนก็เหมือนกันครับ ใส่เข้ามาในร่องตรงนี้ เห็นไหม ใส่เข้ามาในร่องนะครับแล้วพับเข้ามา เห็นไหมเฉียงแล้วหัวแม่โป้งอยู่ข้างบน ก็อยู่ในลักษณะนี้ อยู่ในลักษณะนี้เหมือนกันนะครับเห็นไหม หรือ เราจะถือทั้งสองแบบ ก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะถนัดนะครับในลักษณะไหน นะครับเราจะถนัดในลักษณะไหนแค่นั้นเองนะครับ นี่คือในส่วนของมีดพับนะครับ ก่อนที่จะเปิดมีดนะครับสังเกตดูว่ามีดเนี่ยแต่ละชนิดแต่ละอันเนี่ยมันจะมีเสน่ห์ของมันมีลักษณะรูปร่างแตกต่างกันออกไปนะครับ มีดที่เราไม่ได้เปิดใช้นะครับเราสามารถที่จะใช้มันในลักษณะเหมือนกับค้อนได้นะครับเห็นไหมเหมือนกับค้อนหรือเหมือนสนับมือได้เห็นไหมเราก็สามารถจับตามแนวโค้งของมันได้เลยเห็นไหม จับตามแนวโค้งของมันนะครับ ใช้ นะเหมือนกับสนับมือหรือเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ป้องกันตัวอื่นได้แต่ต้องใช้ควบคู่กับทักษะเชิงมวยนะครับทักษะเชิงมวยในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นมวยวิชาใดวิชาหนึ่งนะครับอะไรก็ได้นะครับที่คุณฝึกมาและสามารถใช้ร่วมกับอุปกรณ์ป้องกันตัวต่างๆได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดมีดแล้วนะครับนั่นหมายความว่าความดุดันมันจะเพิ่มขึ้นนะเอาละนี่คือในส่วนของมีดพับเห็นไหมนะจีบแบบนี้ ใช้นิ้วกลางนะครับนิ้วกลางกับหัวแม่โป้งนะครับใช้นิ้วกลางกับหัวแม่โป้งจับแบบสบายๆเวลาเราจับมีดพับนะครับแล้วใช้นิ้วชี้นะครับ เปิดเขี้ยวของมัน นะครับหรือว่าฟันของมันแล้วสะบัดออกแค่นั้นเองการสะบัดแล้วแต่ว่าเราจะสะบัดแบบไหนก็ได้ตามสไตล์ที่เราถนัดนะครับ มาดูในส่วนของคารัมบิดเนี่ย ถ้าหากว่าใคร ถือนะครับมีดใบตายเป็น นะครับ การจับคารัมบิดก็นะครับ ก็จะจับได้นะครับแต่มีดใบตายมันจะมีความน่ากลัว นะครับมีความดุดันมากกว่าคารัมบิดคารัมบิดเนี่ยมันถูกออกแบบมาสำหรับเกี่ยวนะมันมีรูให้ก็จริงแต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่เข้าไปในรูนี้เสมอไปนะใส่เข้าไป นะครับ ของมีคมเวลาเราจะจับจะถือเนี่ยนะครับเราจะต้อง เรียนรู้นะครับการใช้สักนิดหนึ่ง นี่คือลักษณะของการจับการถือของคารัมบิดนะครับ นิ้วกลางนะครับกับหัวแม่โป้งจับสบายๆสอดเข้าไปนะ คล้องเข้าไว้อย่างนี้ คล้องไว้อย่างนี้ค่อยๆเก็บทีละนิ้ว นะครับหรือ ไม่ต้องไปใส่ในห่วงเลยก็ใช้ได้เหมือนกัน จับรวบเข้าไป สบายๆนะครับให้นิ้วชี้เนี่ยมันเป็นตัวคลายนะครับเราจับมันจะได้ไม่เกร็ง นะครับเวลาเราใช้เราจะได้เปลี่ยนท่าเปลี่ยนทางได้สะดวกนะครับโอเคนี่คือในส่วนของคารัมบิด ดิ้วบาตองนะครับ